ก็เหมือนไม่ค่อยคาก็เหมือนไม่ดูแล ตอบไลน์เธอก็ช้าช้าช้าไม่มีเรื่องคุย เธอก็คงเริ่มเหนื่อย
มาคบคนเรื่อยเปื่อย
ชอบทำตัวมึน
ก็ถึงไม่ชอบคุยแต่ฉันชอบรับฟังส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดี
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
พูดไม่ได้กับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง ก็เหมือนไม่จริงจัง แต่ฉันน่าจริงใจ พูดออกไปคำไหนไหนไหนเชื่อได้ทุกคำ
ชัวร์แล้วจึงค่อยบอก
จริงทุกคำไม่หลอก
บอกเธอตรงตรง ก็ถึงไม่ชอบคุย แต่ฉันชอบรับฟัง ส่งไลน์มากี่ครั้งก็อ่านอ่านอ่านทุกคำ
ช้าไปสักนิดไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดี
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
พูดไม่ได้กับคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่าพูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
ฉันอยากจะทักเธอจะตายแค่ไม่แสดงออกมันอยากบอกรักเธอแล้วไงแต่ไม่มีแรงบอก
พูดไม่ค่อยออกอย่างนี้ก็แย่ดิแล้วต้องทำไงแค่พูดออกไปมันก็แค่นี้
แต่ทำให้เป็นมันต้องทำไงนะเธอก็ใช่ป่ะ
ก็พูดไม่เก่งตอนอยู่กับเธอเธอคงเข้าใจนะ
เหมือนเด็ก
เธอดูไม่ออกอีกฉันคุยไม่เก่งคุยคุยไม่เป็นงั้นมาเป็นแฟนเด็
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหมก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
อยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
พูดไม่เยอะคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่า
เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม
ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุย
คุยไม่เป็นอยากจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่นี้
พูดไม่เยอะคนอย่างฉันมันพูดไม่เยอะ
พูดแค่นั้นแต่คนคนนี้ก็จะมีแค่เธอ
รักได้หรือเปล่า
รักได้หรือเปล่า
พูดไม่เก่งแต่มันรักจริง
อ้าวอ้าว อ้าว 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 อ้าว
โอ้ No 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 no.
ต้อนรับหนุ่มๆ PROXIE ครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่อย่าให้ทำท่าแนะนำตัวของพวกคุณให้หน่อย เพราะว่าป้าดอยเมื่อกี้ดูเพลินมากเลย
จริงน้ำลายน้ำลาย
ไหน ขอแนะนำตัวหน่อยฮะ
ไหนสิ
ได้เลยครับงั้นเราแนะนำเป็นวงก่อนกัน
เป็นวง
ได้ครับผม เอ้ยโย
PROXIE สวัสดีครับพวกเรา PROXIE ครับ
ชอบชอบเอยโยแม่วันนี้มีกัน สี่ คนจริงๆมี หก คนถูกไหม
ใช่ครับ
มากัน สี่ คนใครบ้างแนะนำตัวหน่อย
ครับผมก็สวัสดีครับ ผมคิม PROXIE นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ อองลี PROXIE ครับ
อองรี
สวัสดีครับ โชกุน PROXIE ครับ
ครับผม
สวัสดีครับ กัน PROXIE ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วก็สมาชิกที่เหลือของเรานะครับ น้องๆ ก็จะมีน้องกรณ์ครับผมกับน้องวิกเตอร์ครับผม
อ่าฮะ รวมเป็น หก คนด้วยกัน
ใช่ครับ
ผมจะบอกว่าเพลงเขาตอนนี้ฮิตมากในโลกโซเชียล
ใช่
และเดินไปที่ไหนใครๆก็กรี๊ด
อ่า
สมแล้วที่เป็นเด็กปั้นจากพี่ติ๊กแน่
คนปั้นก็หน้าตาดี
ใช่
สมาชิกในวงก็หน้าตาดี
ถูกคนสัมภาษณ์ก็หน้าตาดี เอาสิมาสิ
เราไปกันที่ผลงานกันเลยดีกว่า
สิบสอง ล้านวิวแล้วใช่ไหมตอนนี้
สิบสอง ล้านวิว
ใช่ครับ
คิดมาก่อนไหมว่ามันจะพุ่งทะลุขนาดนี้
เอาจริง ๆ พวกเราไม่ไม่คาดคิดเลยครับ เพราะว่าจริง ๆ ตอนช่วงที่เราปล่อยเพลงแรกๆเนี่ยครับ พวกเราไม่มีเวลาออกไปไหนเลยครับส่วนใหญ่เราจะอยู่เวลาในห้องซ้อมซะมากกว่า
อ้อ
เราเพิ่งมารู้ตัวว่าโอเค เราเริ่มแบบรู้จักเป็นวงกว้างมากขึ้นก็ตอนที่พวกเราไปออกงานครับ
เป็นไง
เหมือนแบบว่าพอเราออกงานปุ๊บเหมือนแฟนๆเพิ่มมากขึ้นจนพวกเราตกใจครับไม่คิดว่าแบบแฟนๆจะมางานกันแบบเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยตายแล้ว
โอ้น่าภูมิใจแทนนะ
อ่า
ให้คิมขอบคุณแฟนๆที่ตามเพลงนี้หน่อยดีกว่า
ได้เลยครับผมก็ขอบคุณเหล่าแฟนๆนะครับผมชาว user ของพวกเรา PROXIE นะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้พวกเรามี สิบสอง ล้านวิวในวันนี้ครับผมรวมถึงหลายๆคนเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าของเราครับเบื้องหลังหลังบ้านนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับผม
อ่า
ครับ
ดีใจนะดีใจนะสำคัญคือหลายคนอาจจะยังไม่เคยดู
ดีใจ
เอ็ม วี นะ
ค่ะ
คือฟังเพลงจาก TikTok อะไรแบบนี้
ค่ะ
ดู เอ็ม วี ต้อง search ว่าอะไร
เรื่องมีครับผม search ง่ายๆนะครับผมพิมพ์พิมพ์คำว่าคนไม่คุยใน YouTube ครับผม
ชื่อเพลงว่าคนไม่คุย
ชื่อเพลงว่าคนไม่คุย
อ่า
อ่าใช่ครับผมในช่องของ proxie dot official ครับผมก็ไปดูกันได้เลยนะครับ
อ่า แหม
อ่า
พี่ดอยสังเกตไหมวันนี้เขาใส่เสื้อมา ไม่เห็นเขียนชื่อวงเลยฮะ เขียนว่า My Tempo มันคืออะไรครับผมอองลีครับ
อ่า
มันคือภาพยนตร์ที่พวกเราเล่นกันนั่นเอง
เฮ้ยคุณมีภาพยนตร์เล่นเลยเหรอ
ถูกต้องครับ
ภาพยนตร์คืออธิบายนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ชื่อภาพยนตร์นะครับ นี่เลยครับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนครับผมก็คือจะเข้าโรงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้แล้วครับ
อ่าฮะ เล่นกันกี่คน
เล่นกันทั้งหมด หก คน
หกคนเลย
แล้วก็รวมพี่ติ๊กด้วยครับ
พี่ติ๊กก็เล่นด้วย
ใช่ละ
ใช่
เฮ้ยติ๊กกินสีเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับพี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีครับผม
แซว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 อ๋อคือนี่เล่นทั้งคุณพ่อด้วย
คุณพ่อ
แล้วก็ลูกๆหกคนด้วย
ด้วย
ไอ้ยะเห็นบอกมีเพลงประกอบเพราะๆด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีด้วยครับผม
เออใครใครร้องไว้อะครับ
น้องเอง
จริง ๆ ถ้าเป็น original จะเป็นพี่พี่พิชชี่ออกัสครับผมกับพี่มะเดี่ยวครับผม
อ๋อ
ค่ะ
เอาแล้วถ้าเกิดวันนี้ให้แบบโชกุนให้ทุกคนช่วยกันร้องสักหน่อยได้ไหม
เออ
ได้ครับผมเดี๋ยวพวกเราลองให้ฟังหนึ่งฮุกก็ได้ครับ
หนึ่งฮุกค่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน
น้ำจิ้มนะ
ได้ค่ะ
อ่ะเชิญครับ
ห้าหกหากจะเก็บใจใส่ลิ้นชักให้เวลาเลือกความทรงจำ สุดท้ายโลกคงลืมฉันไป แต่ถ้าฉันขอเอาความรักใส่มือเธอแล้วเราบรรเลง ให้เพลงนี้เป็นแทนคำขอบใจโอ้
เฮ้ยเนื้อเพลงน่ารักมาก
เลิศ
โอ้โอ้โชกุนฮะอยากรู้ว่า My Tempo นี่มันเนื้อหาประมาณไหนอะครับ
ครับผมก็ My Tempo เนี่ยจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเป็นภาพยนตร์ feel good ครับผมเป็นเกี่ยวกับมิตรภาพของเพื่อน
ค่ะ
แบบพี่น้องเสียงดนตรีครับผมใช่ก็แบบว่าก็จะมีแบบดราม่าซ่อนเล็กๆในในหนังมากมาย
มีดราม่าด้วยเหรอ
ใช่ครับก็จะมีบ้างครับผมต้อง
อ๋อ
เราเราจะเห็นเอ่อ PROXIE ทั้งหกคนแบบทะเลาะตบตีอะไรอย่างนี้ป่ะเนี่ยในเรื่อง
เป็นดราม่าร้องไห้แบบโอ้โหแบบหนักๆเลยมีไหม
เออ
มีไหมพี่กัน
จริงๆจริงๆเรียกได้ว่าแอบแอบมีแล้วกันครับผมแต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดต้องไปดูในภาพยนตร์ครับ
อ่าอ่ะ
ผมบอกได้เลยนะครับว่ากลมกล่อมแน่นอน
กลม
กลมกล่อมครับกลมกล่อม
อ่ะให้น้องอองรีฝากทั้งผลงานเพลงแล้วก็หนังได้เลยค่ะ
ได้ผมก็สำหรับตอนนี้ครับ พวกเรามีซิงเกิลสองนะครับ ชื่อว่าคนไม่คุย
Silent Mode
นะครับผมสามารถไปรับชม เอ็ม วี แล้วก็ฟังเพลงได้ที่ YouTube PROXIE นะครับ แล้วก็ตอนนี้ streaming all platform เลยนะครับผม แล้วก็ฝากภาพยนตร์ของพวกเราด้วยนะครับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนนะครับ เข้าทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ ผมทาง Major และ เอส เอฟ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ครับ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ
สุดยอดมากๆวันนี้ได้รู้จักได้เจอตัวจริงแล้วขอบคุณมาก และนี่คือหนุ่มๆจาก PROXIE
ขอบคุณมากค่ะ
ครับคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของวันบันเทิงแล้วพวกเราทุกคนตรงนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช้าไปสักนิด ไม่ใช่ไม่คิดกลัวไปนานๆเธอจะผ่านมองฉันผิดทำไงกันดีทำไงกันดี เราลองเป็นแฟนกันเลยได้ไหม ก็เพราะฉันเป็นคนไม่คุยเธอจะอยู่ข้างเธอเงียบๆแค่